สวัสดีครับชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ ใครที่ต้องการติดต่อกับช่องboopayaนะครับ ก็สนใจก็ติดตามรายละเอียดนะครับ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารได้ในช่องของ description นะครับ จะกรอกรายละเอียดแล้วก็แปะลิงก์ไว้กับ description ให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีมีน แล้วก็ลัคนามีนในช่วงของเดือนนี้กัน ไพ่เมนหลัก energy ของตัวคุณได้ไพ่ Six of Cups เกิดขึ้นนะครับ ไพ่6ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการเติมเต็มกับความหวังความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ดี โดยรวมแล้วคุณจะมีคนมาให้โอกาสสิ่งดีๆกับตัวคุณ หรือมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในทิศทางที่บวกหรือทิศทางที่ดีมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นโคจรเดินหน้าแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในเรือนกัมมะคือกลางฟ้า มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของตัวคุณเองและคนโดยรวมมากๆเลย ทำให้คุณนั้นเป็นจุดเด่น และก็มีคนมาคอย offer นะครับ แล้วก็มีคนมาคอยช่วยเหลือ สนับสนุนให้กับตัวคุณมากขึ้น หรือมีคนเข้าหากับตัวคุณมากขึ้น มีคนมาให้โอกาส ให้ความหวัง ให้สิ่งที่ดีกับตัวคุณมากขึ้นจากไพ่ Six of Cups เกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่โดยรวมแล้วคุณก็มีโอกาสที่ดีใช่ไหมครับ แต่คุณก็ยังคงต้องระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ เนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคาร โคจรมากลุ่มกับลัคนามีน และ มีองศาที่มีนัยสัมพันธ์เล็งกับดาวพุธนะครับ ที่เป็นดาวคู่วิวาทะหรือคู่ปากเสียงนั่นเอง โคจรเล็งกันอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของคำพูด มีไพ่ The Tower เกิดขึ้น โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศตรงข้าม อาจจะมีเกณฑ์ของการมีทัศนคติ มีความคิด มีความขัดแย้ง ซึ่งกันและกันได้เกิดขึ้น เพราะบางทีอาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณมากกว่าเดิม แต่คุณก็จะมีปัญหากับอีกบุคคลหนึ่ง อาจจะเป็นลักษณะของสิ่งเหล่านี้จึงทำให้คุณต้องทำ balance ทุกอย่างให้เท่าเทียมกัน หรือคงสภาพของความรักความสัมพันธ์ให้มากที่สุด มี justice เกิดขึ้นนะครับ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องรอคอยความชัดเจน บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน ต้องมีเหตุและผล ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยที่มันแบบอยู่ดีๆก็จะเกิดขึ้นมาได้ มันต้องขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณเองด้วยเป็นหลัก เนื่องจากอิทธิพลของดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะ คือกลางฟ้านั่นแปลว่าเรือนของการกระทำ ตนุกัมมะเนี่ยแปลว่าทำอะไรจะได้สิ่งนั้นแบบ เต็มๆเลยนะครับ ดังนั้นทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน และก็เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว ถ้าคุณใช้อารมณ์กับการคิดและการตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีปัญหาแล้วก็มีปากเสียงกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันจนต้องจบเลิกลากันไป กับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อน เรื่องแฟน หรือเรื่องของใครก็แล้วแต่ จะมีปากเสียงและมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นควรต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของสิ่งต่างๆ คือการงานของคุณบ้าง อิทธิพลของดาวการงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับ ก็จะเป็นดาวพฤหัสบดี โคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะ ก็คือมีการงานที่มีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้น มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้โชคได้ลาภกับในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จมากขึ้น มีไพ่ The Justice เกิดขึ้น แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมี สิ่งต่างๆที่มาคอยเกื้อหนุนสนับสนุนกับตัวคุณ มีไพ่ Justice คือการทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ การทำงานที่มีความแบบเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น เสียสละแบกรับช่วยเหลือต่างๆนะครับที่ดี คุณช่วยเหลือคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจาก คนตรงข้ามมากเท่านั้น อิทธิพลของดาวกัมมะนะครับ มีดาวราภะเข้ามาด้วย แปลว่าคุณจะได้โชคได้ลาภได้สิ่งที่ดีกับในเรื่องของการงาน มีโอกาสติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะครับ มีไพ่ The World บางคนอาจจะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างประเทศนะครับ ไปติดต่อการสื่อสารงานต่างๆ หรือ การติดต่อกับชาวต่างชาติก็ได้ ใครที่ไม่ได้ไปต่างประเทศ เพราะว่าจะได้ติดต่อสื่อสารเรื่องของการงาน วุ่นวายติดต่อกับคนต่างชาติเพิ่มเติมมากขึ้นจากไพ่ The World หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ โยกย้ายที่ทำงานใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากพฤหัสบดีกับดาวเสาร์คือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง โคจรเดินหน้าแล้วแปลว่าทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเดินหน้าขับเคลื่อนไปทิศทางที่ดี มาดาวพฤหัสบดีกุมดาวเสาร์ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ชาวราศีมีน ลัคนามีน ใครที่เคยทำงานแบบเดิมๆ คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อย คุณก็ต้องเปลี่ยนองค์กร เปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องลาออกจากที่เดิม แต่หมายถึงว่าเปลี่ยนองค์กร เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนหน้าที่การงานใหม่อะไรแบบนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะแบบว่าใครที่ค้าขายจากเคยขายจากหน้าร้านก็มาเปิดออนไลน์มากขึ้น หรือใครเปิดออนไลน์ก็อาจจะเข้าระบบในเรื่องของการแบบว่า ในเรื่องของกระบวนการต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ หรือว่าการเปิดลักษณะของการเปิดกว้างกับในเรื่องของการติดต่อกับชาวต่างชาติอะไรเงี้ยมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ ใครเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วเราจะได้ความมั่นคงกับในเรื่องของการงานที่ดีด้วย และใครที่จะไปเรียนต่อมีโอกาสที่คุณจะได้ไป ศึกษาต่อต่างประเทศนะครับ หรือติดต่อสื่อสาร การไปเรียนต่อต่างๆเนี่ยจะดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขวนขวายความรู้ต่างๆประสบความสำเร็จจากไพ่ The Hermit Hermit คือการเรียนรู้การเหมือนกับการเรียนต่อนะครับในชั้นระดับที่สูงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางเกิดขึ้นได้จากไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Hermit ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือพูดง่ายคือการแสวงหาการเรียนต่อหรือการต่อยอดในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียนการศึกษาต่ออะไรแบบนี้แล้วแต่วัยของแต่ละบุคคลของชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของการเงินอิทธิพลของดาวการเงินของชาวราศีมีนนะครับคือดาวอังคารโคจรเดินหน้าและหลังจากติดขัดในอดีตที่ผ่านมานะครับบางคนอาจจะยังต้องหมุนเงินอยู่บ้างแต่โดยรวมการเงินจะค่อยๆหมุน เหมือนกับค่อยๆกับโฟลว์มากขึ้น Two of Pentacles คือบางคนอาจจะมีการติดขัดสะดุดในเรื่องของการเงินอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมคุณสามารถแก้ไขการเงินให้มีการ ประสบความสำเร็จมากขึ้นจากดาวอังคารที่ทับลัคนาแล้วกำลังจะโคจรเดินหน้าไปที่เรือนเกษตรคือเรือนแห่งการเงินที่มีความมั่นคงรวมของเดือนนี้ยังทับลัคนาอยู่แสดงว่าการเงินนี้มาถึงตัวมีคนมาเสนอโอกาสสิ่งต่างๆให้กับในเรื่องของการเงินของตัวคุณเพิ่มเติมมากขึ้นมี Wheel of Fortune เกิดขึ้นด้วยนะครับคือสุภะเข้ามาด้วยแปลว่าคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานเพิ่มเติมมากขึ้นการเรียนต่อก็จะดีขึ้นนะครับการงานเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนที่ดีมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานและนำมาซึ่งการเงินที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นใครค้าขายก็จะได้การเงินที่ติดขัดในอดีตมันจะค่อยๆดีขึ้นหมุนเงินได้มากขึ้นจาก Wheel of Fortune เพราะ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นลักษณะของการหมุนวนแบบนี้ครับ จะค่อยๆหมุนไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับทำให้การเงินของคุณนะเหมือนกับมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นหรือการเงินนั้นโฟลว์มากขึ้นใครที่เดือนชนเดือนเนี่ยจะค่อยๆมีการเงินที่ดีเกิดขึ้นนะครับแต่เดือนนี้อาจจะยังแค่ค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่เดือนหน้าเนี่ยจะดีขึ้นเพราะว่าดาวการเงินจะมั่นคงแล้วนะครับทำให้เกิด Wheel of Fortune คือมีการเงินที่ไหลสะพัดและมีความมั่นคงมีการเจริญรุ่งเรืองกับในเรื่องของการเงินมีการต่อยอดมีการขยับขยายธุรกิจแล้วทำให้การเงินนั้นต่อยอดไปในทิศทางที่ดี ด้วยเช่นกันนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีมีนและก็ลัคนามีนกันบ้างอิทธิพลของชาวราศีมีนนะครับดาวความรักของคุณคือดาวพุธดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาในช่วงแรกทำให้เป็นเกษตรเล็งรักทำให้ ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนะครับโดยรวมนั้นมีในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะมีคู่ครองคนรักนั้นกลับมาหรือมีโอกาสที่คุณจะได้รับความรักความสุขความหวังที่กลับมาดีกันมากขึ้นเช่นกันหรือได้รับโอกาสสิ่งใหม่ๆกับในเรื่องของความรักที่มีการติดต่อการสื่อสารที่ดีต่อกันมากขึ้นด้วยนะครับจากในอดีตที่ผ่านมาและในปัจจุบันคุณก็ต้องระมัดระวังในยสัมพันธ์ที่ดาวอังคารกับดาวพุธนั้นเล็งกันเป็นคู่ศัตรูในเรื่องของ วาจาคำพูดต่างๆอย่างที่บอกว่ามีไพ่ Tower แปลว่าคุณต้องระมัดระวังกับเพศตรงข้ามและระมัดระวังกับคำพูดกับคู่ครองคนรักด้วย คุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการมีปากเสียงกันมีทัศนคติมีความขัดแย้งกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนื่องจากดาวคู่นั้นเป็นเกษตรคือ ความมั่นคงดาวประจำตัวคุณก็เป็นเกษตรมีความมั่นคงเหมือนกันต่างคนต่างมีความมั่นคงและดาวอังคารก็มาเล็งกับดาวพุธจึงทำให้ความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ต่างๆนั้นมีปัญหาซึ่งใจกันและกันมากขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ของการที่มีความรักต้องห่างไกลกันแล้วก็มีความรักที่ต้อง เหมือนกับแยกจากกันโดยชั่วคราวมี Five of Cups เกิดขึ้นด้วยนะครับแปลว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีความเสียใจมีความวิตกมีความกังวลเข้ามาเพราะอาจจะมีปากเสียงกันจนต้องห่างไกลกันสักพักหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้แล้วดาวพุธจะโคจรออกมาที่เรือนมรณะแล้วก็จะเดินไปที่ราศีภพเรือนสุภาอีกทีหนึ่งทำให้ดาวพุธนั้นโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วทุกสิ่งทุกอย่างจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับดังนั้นจะมีเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ของคนรักได้ใครที่มีปัญหากันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในอดีตที่ผ่านมาคุณมีโอกาสที่จะเคลียร์ปัญหาได้มีไพ่ The Justice คือการเคลียร์ปัญหาก็คือการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สมดุลแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกอย่างได้และก็มีโอกาสที่จะมีวัฏจักรของการหมุนเวียนและกลับมาของคู่ของคนรักได้จากไพ่ The World แล้วก็ Wheel of Fortune คือไพ่ของการกลับมาการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การติดต่อสื่อสารที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งได้นะครับแล้วก็กลับมามีความรักที่ดีต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่2ถ้วย คือทุกอย่างจะดีบางคนใครที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของความมั่นคงของความรักความสัมพันธ์หรือ commitment ต่างๆอาจจะได้ commitment นะครับได้กลับมาแล้วก็เติมเต็ม ความรักความสัมพันธ์ให้ได้ถึง commitment ได้เช่นกันจากไพ่2ถ้วย2ถ้วยคือจริงๆเขากับคุณก็ยังรักกันดีแต่มีทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีปากเสียงกันเกิดขึ้นได้จากความไม่เข้าใจกันหรืออาจจะเป็นเพราะว่าการไม่พูดกันการนิ่งเฉยการเงียบใส่กันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมีไพ่ The Hermit เกิดขึ้นด้วยคือทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีก่อนนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งโทสะโมหะมาทับกับลัคนามีนจึงทำให้คุณรู้สึกมีอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่ เวียงเวียงวินวีนต่างๆนะครับเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีปัญหาแล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ยึดติดกับในเรื่องของอดีตต่างๆที่ผ่านมานะครับเลยทำให้ทุกอย่างมีปัญหาทีเนี้ยเราก็จะเคลียร์ความรักได้จากไพ่ Justice แล้วก็มีโอกาสกลับมาของคู่ของคนรักแล้วก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมแล้วก็กลับมา รักกันเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาดูการสรุปไพ่นะครับ ว่าจะมีหนทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนกันนะครับ ขอไพ่3ใบ ไพ่5ไม้นะครับ2เหรียญขึ้นมาอีกแล้ว ไพ่9เหรียญนะครับ อิทธิพลของการเงินนะครับ โดยรวมคงต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการเงินอีกนิดนึงนะ เพราะอิทธิพลของการเงินเนี่ยถึงบางทีเนี่ยมีการเงินที่เข้ามาแบบเยอะสะพัดนะ อย่างที่บอกไปนะครับ จากวงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยแปลว่าการเงินที่ดี มีการหมุนสะพัดแต่ก็มีรายจ่ายเข้ามาติดๆกัน มีไพ่2เหรียญเกิดขึ้นแบบเนี้ย2ใบเลย แปลว่ายังไงก็ต้องทำ balance กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และการเงินให้ดีด้วย เพราะการเงินเนี่ยบางทีอาจจะมีเกณฑ์ของการติดขัดหรือสะดุดไปในบางครั้ง ที่อาจจะต้องควบคุมค่าใช้จ่าย เพราะว่าเราอาจจะใช้เงินมากจนเกินไป จนทำให้การเงินนั้นติดขัดหรือสะดุดไปในบางครั้งนะครับ และความรักความสัมพันธ์ก็ต้องดูแนวโน้มหรือทิศทางให้ดีก่อน เพราะว่าบางทีแล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือต้องไปไปมามาซึ่งกันและกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีไพ่เห็นไหมครับ Tower เนี่ยมาพร้อมกับ5ไม้ แปลว่ามันมีปัญหาใจกันแหละที่ต้องเคลียร์นะครับ ที่ต้องแบบเคลียร์กันก่อน แต่ถามว่าเคลียร์ได้ไหมล่ะ ก็เคลียร์ได้แหละ เพราะว่ามี justice คือการเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็การจบสิ้นจากไพ่ The World แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกอย่างจะสามารถเคลียร์ได้ แต่คุณต้องเงียบนิ่ง แล้วก็สงบไปสักพักหนึ่งเนาะ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์กับการคิดหรือการตัดสินใจมากจนเกินไป แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ไพ่9เหรียญปรากฏแปลว่า คุณอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะสำหรับในเรื่องของการเงิน แต่ความรักความสัมพันธ์เพราะว่าคุณอาจจะต้องอยู่นิ่ง อยู่เงียบ อยู่ที่ของตัวคุณเองก่อน สักพักหนึ่ง และทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาและแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างได้ และทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นได้นะครับ ในเรื่องของ การเงินการงานแล้วก็ความรัก การงานเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าการงานมีโอกาสที่จะมีการมีปัญหาใจกันกับเพื่อนร่วมงาน อย่างที่บอกไปแล้วก็มีปัญหากับ คนในองค์กรต่างๆ มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน จึงต้องเปลี่ยนงานนะครับ เนี่ยไพ่ The World คือการเปลี่ยนแปลง แล้วการงานก็จะลงตัวมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ